จะพาไปนั่งรถ
เอาขึ้น
รอบ บ้านหมู่บ้านรักไทย
หมู่บ้านรักไทย
160 บาท รอบภายใน3ท่าน
มา โอเคเดี๋ยวพากันไปทัวร์
รถพาทัวร์ ทั้งคืนอ่ะ3 ชั่วโมง
เราก็นั่งรถมา ไปเรื่อยๆสวยมากนู่น
โอ้สวยมากนะมุมนี้ก็สวยนะ โอ้นี่มุมนี้ยิ่งสวยเลย
สวย สวยจริง
มันมีมุมให้ผมถ่ายรูปสวยๆกว้างๆไหมมีใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวพี่จะพาไป มุมกว้าง มางานนี้คุ้มมากเลยเนี่ย ใครมาเนี่ยอากาศเย็นเย็นนะ
ๆรถวิ่งไม่ออกเพราะใครบิว <laughs> รถวิ่งไม่ออกเพราะป้า
โอเคพี่รถวิ่งไม่ออกพี่ลงดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปเอง ผมเพิ่งจะ
อย่าแซวเขาเพิ่งเนี่ย
ดู
59พี่60แล้ว
ถึงกับขั้นลงไปนั่งอยู่ข้างล่างเลย
พี่ลงก่อน เดี๋ยวมีโดนต่อยว่า อุ้ยฝั่งนี้ก็สวยเห็นไหม
นี
สวยทุ่กมุมเลยของที่นี่นี่เห็นไหม
บ้านพักเยอะแต่ว่าเต็มหมดเลย
ด้านทางซ้ายมีทั้งบ้านพักมีทั้งเต็นท์นะครับ
โอ้
ราคาเท่าไหร่ครับ พันห้า
สนุกมาก
มัน
ว้ายขึ้นเนินขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย เออ
เบาพี่เบาน็อตหลุดแล้วพี่เบาน็อตหลุดแล้วน็อตหลุดไปแล้ว
อุ้ยสวยอะนู่นน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เบาพี่
บ้านนั่น
เราไม่คิดเลยว่าที่นี่หรูขนาดนี้
อุ้ยดีนะไม่ออกไปพักข้างนอก
รู้งี้มาตั้งนานแล้ว นะ
ดีนะไม่ออกไปพักข้างนอก
ก็เขาบอกให้ไปนอนในหมู่บ้านอ่ะอันนั้นนะหมู่บ้านอยู่ตรงนี้
ยังยังยังเดี๋ยวก็ตกลงไป
บ้าน หมู่บ้านใช่ไหมครับ
นี่เป็นลานนะ
นี่มุมนี้จะเป็นร้านหมูกระทะเนี่ยริมน้ำเลยเนี่ยโอ้โหเย็นมาก
อืม
บอกเย็นมาก นี่ เราจะมีร้านแนะนำอีกร้านนึง แต่ตอนนี้อากาศเย็นเกินไป ลูกค้าที่จองไว้ยังไม่มาอาบน้ำอยู่ รอแป๊บ
ไปเรื่อยๆชมบรรยากาศโดยรอบๆอันนี้อาหารจีน อันนี้เขาวิ่งรอบเมืองรอบอ่าง
ถ้าน้ำมันหมดนะแล้วที่นี่ยังมีปั๊มปตท.รอรับเราอยู่นะ สามหัวจ่ายเลย
ฟ้า
อะไร ปากห้อยหมดแล้ว
จิม
ดูดิ
สวยมากเลยอุ้ย
พ่อบุกมาไม่ได้หากันง่ายๆนะ
เราจะวิ่งประมาณ3 ชั่วโมงนะครับจากนี้จากที่เริ่มต้นมา3 ชั่วโมงเราจะไม่หยุดเลย160 บาท ยาวไป มาว่ะ โดนแน่เลยงานนี้
อ๋อนี่มีโรงเรียนด้วยนะโรงเรียนบ้านรักไทย
นี่โรงเรียนบ้านรักไทย
โอ้ย อุ้ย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 
นี่พามาทัวร์เลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้
อ๋อ
แล้วเราก็มาเจอเอสโซอีกปั๊มนึงแล้วนะครับเย้ปตท.หายไปแล้วไงเอสโซไงโอ้โห
นี่ห้องพักเยอะแยะไปหมด เอออันนี้ก็ของขายเยอะแยะนี่
อุ้ยร้านนี้เงียบอ่ะ
เราจะมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
อ๋อ
เขาจะแวะให้ถ่ายรูปกี่นาทีพี่2 นาทีนะโอ้โหยังไม่ทันลงจากรถเลยพี่
มันช็อต feel เขาอย่างเงี้ย
รีบเลยเร็วเข้า ไปเลยพี่ ให้ผม2 นาทีอ่ะดูดิ160 บาทเบอร์แคนนะเนี่ย เป็นคันนี่หว่าไหม
เฮ้ย
ยังไม่เลิก
พูดเก่ง
ยังไม่เลิก
นี่
ดูดิเหงื่อแตกไปหมดแล้วแล้วบอกหนาว ตายว่ะพูดไม่หยุดพลังงานแม่งเยอะเกินไป
ร้านขายของเยอะนะที่นี่ของกินเยอะ ดูของขายเยอะ กี่บาทค่ะ
ไป เอาจริงแล้วผมกะว่า 3 ชั่วโมงพี่
สวยมาก ใช่
บ้านพักที่นี่สไตล์เรียบหรูง่ายๆแต่น่าพักนะ
โอ้เดี๋ยวเขาใส่เกียร์ก่อนแป๊บนึงหรือว่าเครื่องเขาดับ
แป๊บเดียว โซ่ขาด
<laughs>
เนี่ย
เขาต้องเร่งเครื่องก่อน ว้าว อ้อ
ขับไปลุ้นไปสบายแล้วล่ะนี่ทำไมไม่เอาไว้อย่างเงี้ย
อุ้ยสวยมากเลย
ที่นี่หมูกระทะเขาบอกว่า
นี่ ผัดไทย
หายาก
นี่ก็ขายหมูกระทะรอบ
คือแล้วเท่าไหร่ ก็มันขับไปไหม500คือมา500เราจะแวะทานหมูกระทะก่อนไหม
อิ่มแล้วจ้าอันนี้ลานกลางเต็นท์ข้างล่างก็มี
เขา ให้ถ่ายรูปนะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ไป
ไปเลย
ไม่ไปเลยไม่ไหวแล้ว ต้องใช้เวลาอีกนานอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน
นี่ขายหมูกระทะ
นี่ทางนี้ทางนี้ผมนั่งด้านนี้มันสวยมากเลย
ของกินเยอะ เขาก็ยังแจวเรือกันยังไม่จบจ้านู่นฝั่งนู้นที่เราพักกัน
เหมือนเราอยู่
เราวิ่งรอบอ่าง
ที่เขาจอดรถ เนี่ยแล้วถ่ายมุมเนี้ย
สวยของกินขายข้างทางเต็มไปหมด อ๋อ ไปจ้า นู่นทางนู้นเป็นลานกลาง
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาปลวกมากินรถพี่นะบอกให้ รถไม้โดนปลวกกินแล้วเนี่ย
ไปต่อจ้า
ไม้อะไรไม้สน ปลวกไม่กิน ไม่กินด้วย
หมอ
ยอดเลย
ฝั่งนี้ยัง คนยังไอ้นี่ไม่เยอะ
โอ้ยพี่ต้องลดราคาแล้วไฟดับไปดวงหนึ่ง
เดี๋ยวเขา
เนี่ยข้างนี้ไม่มีไฟ ต้องเหลือ145
<laughs> อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์นี่ลานกลางเต็นท์เอาเต็นท์มาเองก็จะมากางได้
พรุ่งนี้เจอผมไม่ต้องทักนะ
นี่ลานกลางเต็นท์
ผมเป็นคนบ้า
สวยมากเลยตรงนี้วิวที่สวยเลยนะเอากางเต็นท์เนี่ย
มีก็เต็นมาเอง
เอาเต็นท์มาเอง ได้อยู่
รวมไปขึ้นไหมเนี่ย
วิวสวยมาก มีของขายตลอดเลยรอบอ่างเลย
ทางเขาเหรอ พี่ไปผิดทางแล้ว
อุ้ยอากาศ กี่องศา18นี่19องศาตอนนี้
พี่เดี๋ยวไปผิดทางเอาพี่ขึ้นข้างบนอ่ะ
อ๋อเขาจะขึ้นข้างบนแต่มันหนักนะ
เออพี่จะมาข้างล่างฮะ
นี่
ดูดิ
เรือยังแจวอยู่จ้ะแจวทั้งวันทั้งคืนจ้ะที่นี่ แจวไม่หยุดจ้ะ
เอาไว้หยุดนะ
แบบยืนก็มาจ้ะ
แกไม่หยุดเลยพี่ยังบอกไม่มีปลา ปลาอะไรพี่
ดูจ้ะ
ปลานิลปลาสวายไม่มีหรอ
ไปจ้าสวยจริงๆบอกเลยสวยจริงๆสวยมากๆคุ้มค่า กับการฝ่าเขาขึ้นมา หลายพันโค้ง
ถ้าใครอยากมาเที่ยว
เส้นทางก็สวยมาก เหมาะ ใส่เกียร์เร่งแล้วอย่าขยมเดี๋ยวรถพี่ก็หัก อย่า
ว้า
มา
อย่า
อนุญาตให้ต่อยได้นะคะ
นี่ก็จะหมดแล้วหมดแรงแล้ว
อนุญาต
ได้เวลามึงลงจากรถกูสักที
จ้า โอ้
แล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง
สุดยอด
เขาคงบอกนะคนที่มาติดให้พี่
ให้พี่เขาไป200เลย ค่าฟังกูอีก40 บาท พี่ชื่ออะไรครับ มีเบอร์โทรไหมเดี๋ยวลูกค้าจะได้ติดต่อนั่งจองคิวมาเลย ขับไม่ไหวเลยนะพี่ <laughs> แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ผมไม่ต้องจองคิวล่วงหน้า
สวยจริงๆจ้ะ
ไม่ต้องนะโอเคเขาบอกไม่ต้องจองคิวล่วงหน้า
ขอบอก นี่ต้องมานั่งด้วยนะ มานั่งรอบเมืองกลางคืนสวยมาก
มาหาพี่เดี๋ยวเราถามพี่เขาอีกที
นั่งรอบเมืองสวยมากกลางคืน โอ้
พี่โคตรน่ารักเลย จะพากูไปตบหรือเปล่าเอามาแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
แล้วสองแถวนี้เขาไปไหนอะ ปางอุ๋ง อ้าว ถึงเทียบท่าแล้วจ้า
ผมบอก